สำหรับพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ตอนนี้กำลังลังเลในการเลือกฟิล์มนะฮะในการติดรถยนต์ วันนี้หน่อยมีตัวอย่างหนึ่งยี่ห้อนะครับที่หน่อยติดกับรถที่จะเตรียมส่งมอบในวันที่สองธันวาคมนี้กับรถยนต์ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นเริ่มต้นสีโพลีนะครับฟิล์มยี่ห้อนี้ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมาหลายท่านก็จะพอทราบดีนะฮะ Lamina Ceramatrix เปอร์เซ็นต์ของการติดฟิล์มเนี่ยบานหน้าใช้ความเข้มค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรหัส แอล หนึ่งห้า ซึ่งถ้า เปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบคันก็คือประตูข้างแล้วก็บานหลังใช้ แอล ศูนย์ห้า ก็ประมาณเข้มสุดเลยฮะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราลองไปดูกันว่ามุมมองใน การมองนะครับในลักษณะของการจอดหรือว่าอยู่ในกลางแจ้งเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับซึ่งตอนนี้รถติดฟิล์มเมื่อวานแล้วก็หน่อยนำรถไปจอดตากแดดไว้ประมาณครึ่งวันนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเวลาติดฟิล์มเสร็จจะรีบนำไปตากแดดเพื่อให้ฟิล์มมีการเซ็ตตัวเร็วขึ้นนะฮะ ผ่านไปหนึ่งวันสำหรับการติดฟิล์ม ซี เอ็กซ์ สามสิบ Poly นะฮะเป็นคันที่หน่อยรีวิวอัปเดตลงเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ส่งมอบจริงวันที่สองธันวาคมนะฮะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นคันที่สามของทางลูกค้าหน่อยและทางคุณว่านคันแรกท่านก็ใช้ Mazda สามมาคันที่สอง Mazda สองนะครับแล้วก็ เอ่อเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศหรือแสงสว่างจากภายนอกก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็กลางๆยังไม่ร้อนจนเกินไป มุมมองฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างหรือว่ารอบคันถ้ามองจากตรงนี้เข้าไปเนี่ยมองไม่เห็นด้านในตัวรถเลยนะครับอันนี้เราจอดอยู่ใต้อาคารพอดีก็แสงยังไม่มีนะฮะ ตั้งแต่ติดฟิล์ม กรองแสงมาไม่เคยนะฮะหน่อยไม่เคยติด ให้กับทางลูกค้าที่มีความเข้มขนาดนี้เนื่องจากว่าอาจจะกังวลเรื่องของมุมมองเรื่องของทัศนวิสัยขับขี่เวลาอยู่ในที่มืดหรือว่าแสงน้อยหรือว่ากลางคืนนะฮะ เข้มสุดที่เคยติดก็คือเป็น แอล หนึ่งห้า ก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นด้านข้างนะ บานหน้าเต็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แอล หนึ่งห้า อยู่ประมาณนี้นะฮะ ยืนอยู่ใกล้ตัวรถขนาดนี้มองเข้าไปจะเห็นตัวเบาะลางๆนะฮะถ้ามีผู้โดยสารนั่งมีคนขับก็เห็นว่าเป็นใคร แต่ถ้าถอยออกมาด้านนอกนะครับห่างกันสักประมาณ สองเมตร สามเมตร ก็จะไม่เห็นว่าด้านใน เป็นใครนะครับแต่ก็เห็นพอลางๆ ตอนนี้สถานะรถส่งมอบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นเริ่มต้นนะฮะมีส่งมอบพร้อมนะฮะเวลาการจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า วัน รวมเวลาแต่งรถอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับก็รวมๆเบ็ดเสร็จ ก็อยู่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ไม่เกิน สอง สัปดาห์อันนี้แบบปกติเลยแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการ รีบใช้รถเลยนะครับก็สามารถรับภายใน ห้า วันได้ สามารถติดต่อหน่อยที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สี่ หก หก เก้า ห้า นะครับเบอร์หน่อยลงไว้ใต้คลิปวิดีโออยู่ทุกคลิปอยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะครับท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามาชมเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารได้ทันเหตุการณ์ เป็นหนึ่งรุ่นที่ยังมียอดขายหรือว่าจำหน่ายมีการส่งมอบได้เรื่อยๆนะครับอย่างหน่อยเองตั้งแต่ ขายรถมาหลายปีมากนะครับถ้าตอนนี้ในโชว์รูมก็อาจก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่และรุ่นพี่ของโชว์รูมแล้วเพราะว่าอยู่นานมากนะครับ ข้อดีของ แม็กที่ติดมาในรุ่น C ที่เป็นขอบ สิบหก แล้วก็ยางจะเป็นโยโกฮาม่าแก้มยาง ค่อนข้างหนานะครับค่อนข้างกว้างเนี่ย คือข้อดีคือจะนุ่มเรียกว่านุ่มกว่านุ่มกว่าขอบที่เป็น สิบแปด หรือขอบใหญ่ ยิ่งขอบใหญ่เท่าไหร่นะครับ แก้มยางเตี้ยเท่าไหร่ก็จะมีความกระด้าง มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เปลี่ยนมาอยู่ภายในห้องโดยสารกันบ้างแล้วก็ เดี๋ยวจะลองขับไปด้านหน้าโชว์รูม บริเวณที่มีแสง เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับรุ่น C นะครับนอกจากมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนในชื่อของ เอ บี เอส เอ็ม ก็คือ Blind Spot อ่าและก็ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ให้เข้ามา เพียงพอต่อการใช้งานนะ ก่อนออกกลางแจ้ง ตอนนี้เราดูด้านข้างที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองออกไปก็จะเห็นรถ อยู่นะครับ แต่ว่าถือว่ามืดนะ ถ้าหน่อยใช้หน่อยไม่ใช้ ใช้ไม่ได้เพราะว่าหน่อยอายุมากแล้วนะครับ สายตาเริ่มไม่ดีแล้ว ก็พูดกันง่ายๆก็คือแก่นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบสอง แล้วนะครับ สี่สิบสอง แล้ว เรียกว่าไม่เด็กแล้วนะครับ กำลังจะออกกลางแจ้ง โอเค อ่า ให้ดูกันได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ค่อยๆขับนะ โอ้ พอออกกลางแจ้ง มุมเปลี่ยนทันทีครับ คือเขาเคลียร์มากเลยนะ อ่ะ ดูกล้องหลังกันนิดนึง ความปลอดภัยถือว่า เนี่ย อันนี้เสียงที่ได้ยินจะเป็น เอ่อ อาร์ ซี ที เอ นะฮะ นี่คือมุมมองจากด้านในออกไปด้านนอก เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือชัดเจนมาก หน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกสิบ นะฮะ เขาเรียกว่ารหัส แอล หนึ่งห้า อันนี้ด้านข้าง เข้มขึ้นมานิดนึง คือท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง แนะนำเปอร์เซ็นต์นี้ แต่ถ้าท่านใดสายตาค่อนข้าง เหมือนหน่อยแล้วก็คือต้องการความเคลียร์แบบสว่างๆ ก็อาจจะต้องลดสเปคลง ลดเปอร์เซ็นต์ลงกว่านี้นะครับ ใช้ด้านข้าง แอล หนึ่งห้า ก็ได้ คือใช้ด้านข้างเนี่ยให้เหมือนกับด้านหน้า แอล หนึ่งห้า ก็ได้ อันนี้ด้านหลังนะครับ เมื่อนำรถมาอยู่ในกลางแจ้งนะครับ เรามองจากด้านนอกเข้าไปด้านในเนี่ย ยืนห่างตัวรถประมาณสักเมตรหนึ่ง ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นด้านในเลยว่าใครนั่ง ใครขับไม่เห็นจริงๆ รวมถึงด้านข้าง โอ้โห ยิ่งไม่เห็นเลยนะครับ ฉะนั้น จะเปลี่ยนเสื้อผ้า จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะฮะ หรือว่าเก็บของที่มีค่าไว้ในรถ อันนี้ความปลอดภัยค่อนข้างดีเลย ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยนอกจากติดอยู่ด้านหน้าตัวรถด้านท้ายแล้วก็ติดที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทิวด้านข้างด้วยขนาดยาวแล้วก็ ตรงด้านข้างตรงนี้จะมีขนาดเล็กนะครับจุดนี้เนี่ยทำให้รถวิ่งมาด้านข้างเวลาจะแซงเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะเลี้ยวรถไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ลองมองไปที่กระจกมองข้างนะครับผ่านฟิล์มที่ความเข้มประมาณ แปดสิบ ก็คือ แอล ศูนย์ ห้า อ่ามุมมองก็จะประมาณนี้ พี่ๆเพื่อนๆลองใช้ เรียกว่าใช้ พิจารณญาณเอาละกันนะครับว่า ชอบหรือไม่ชอบ แต่เวลาถอยหลังในกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับจะทำการปรับองศาต่ำให้ขึ้นอยู่กับว่าเรากดนะครับที่ลูกกระจกเนี่ย ต้องการฝั่งไหน โดยกดไปที่ บริเวณ โดยกดไปที่บริเวณปุ่มนะครับซึ่งตอนนี้หน่อยจะ ปรับฝั่งขวาเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยจะมีฟุตบาทอยู่นะครับก็ กดลงไปพอไฟสีส้มติดแบบนี้ เวลาใส่เกียร์ถอย ลองสังเกตนะครับ อ่าเขาจะปรับองศาต่ำเพื่ออะไรครับ เพื่อความปลอดภัยให้เราเห็นจุด อับจุดบอดบริเวณด้านนั้นเพราะว่า ถ้าเราไม่เห็นบางทีเจอฟุตบาทเนี่ยตัวล้อตัวแม็กอ่ะก็จะไปครูดนะครับทำให้เป็นรอยได้ หรือเวลาถอยเลี้ยวนะครับ มีเสาไฟฟ้ามีต้นไม้พวกเนี้ย แต่พอเรากดให้ไฟสีส้มออกอง เอ่อกระจกก็จะปรับมาองศาเหมือนเดิมนะครับจะปรับทีละข้างใดข้างหนึ่งนะครับไม่ได้ปรับสองข้างพร้อมกันนะเนี่ยคอยสังเกตว่าเราปรับสองข้างพร้อมกันไม่ได้เห็นไหมฮะ เนี่ย ไฟมันจะไปแค่จะกดแบบทีเดียวสองข้างเลยไม่ได้ ซึ่งบริเวณที่เป็น Piano Black นะครับ หน่อยติดฟิล์มกันรอยให้เมื่อวานนะฮะก็คือจุดนี้ทั้งหมดเลย เรือนไมล์ด้วยนะครับ เรือนไมล์ก็ติดให้ คือเรือนไมล์เป็นจุดที่เกิดรอยขนแมวได้ง่ายเหมือนกันนะ เวลานำรถไปล้าง เอ่อ มีเอาผ้าเช็ดนะครับ ผ้าไม่สะอาด ฝ้ามีเม็ดฝุ่นอย่างเงี้ย อันนี้หน่อยก็เลย support ติดให้เลยนะครับ สบายใจได้เลย คือออกรถกับหน่อย หน่อยพูดตรงๆเลยครับ ขอให้มั่นใจสบายใจหายห่วง ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือหลังการขาย ปัจจุบันเนี่ย น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ออกรถกับหน่อยไป ห้า ปี หก ปี เรายัง contact กันนะครับ เหตุผลเดียวที่อาจจะติดต่อหน่อยไม่ได้ ก็อาจจะมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ ติดต่อหน่อยไม่ได้ ตอนนี้หน่อยใช้เบอร์เดียวนะ ก็หน้าจอกลางนะครับ หน้าจอ Center Display ก็ติดกันรอยให้เหมือนกัน มาดูฐานเกียร์กันบ้าง ฐานเกียร์ก็ติดให้ รวมถึงจุดเล็กน้อยนะครับ ที่อยู่บริเวณประตูด้านข้าง ฐานเกียร์เป็นจุดเป็นโนแบ็กที่ใหญ่ที่สุดนะครับลองดูมุมมองใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้คือด้านหน้า ถ้าสรุปก็คือด้านหน้าชอบไหม ผมว่าผมชอบแหละนะครับ คือไม่ด้านนอกมืด ด้านในสว่างเคลียร์ ถือว่ากลางวันนี่เคลียร์มากๆ แต่ว่ายังไม่เคยลองขับกลางคืนนะครับ แต่เชื่อว่าความเข้มประมาณนี้ขับกลางคืนในที่แสงน้อยก็อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยสำหรับการขับขี่นะครับ อาจจะลดมุมมองลงบ้าง แต่น่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยกังวลอยู่เหมือนกันเวลาขับกลางคืนหรือที่แสงน้อยไม่แน่เหมือนกันครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเดี๋ยวในวันที่สองนี้นะครับ หลังจากส่งมอบรถเสร็จหน่อยจะมาอัปเดตบรรยากาศในการส่งมอบรถยนต์พร้อมกับวิธีการใช้งานเบื้องต้นในรถ Mazda CX สามสิบ คันนี้ให้กับเพื่อนๆให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งนะฮะ ก็วันนี้ขอตัวจากไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ